เอาเอา เออ
ยัง
เท่าเราไม่รู้จักภาษา สิกินข้าวยังมาเล่นโทรศัพท์อย่าหานิสัยอย่างสีนะครับเด้อ อืม วัยรุ่นบ่ประทับใจนะ
กูตีคนซะหน่อยเนาะ
เขียดไว้โอ้ เขาก็หุงให้กินคือสิมันนักเลงแท้ โอ้กระดกกระเดียทั่ว
กูตกใจหมดห่ามเลย
อืม เอา คนภาคอีสานห้ามกินต้มปลารู้ป่ะเนี่ย ต้องกินส้มตำใส่ปลาร้าเท่านั้นไอ้คนกทมรับบ่ได้ครับ กินแล้วมันเคียงอะมันเป็นพื้นนะนะ
อืม
เฮ้ย เอากินให้เบิดนะเนี่ย
โอ้หลายแท้เข้าอะ
โอ้ยตัวซ้ำซางกินข้าวซีดมมาเดียวเขียดเว้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
มากินข้าวครับเนี่ยต้มปลาครับ โลแปดขีด ต้มหม้อเดียวแล้วเลย อันนี้สเต็กมะละกอครับผม แต่ผมทานบ่ได้เลยครับเด้อเพราะมันเป็นอาหารอีสาน
เครียดเว้ย
ใส่ปลาร้าครับกินแล้วดังแมบหายใจบ่ออกนะ
เครียดเว้ย
เขียนว่า ถ้าหม่อมแม่รู้ว่าผมกินปลาร้าหม่อมแม่ตีตายเลยอะ แต่ก็ว่าลองซิมจากคำนี้ มันเป็นยังไง หายใจบ่ออกหันพัดลมมาได้ลูกหายใจบ่ออกเอาออกซิเจนมาดิ
ตายหายเมีย
โอ๊ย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  แซ่บครับมาเลยครับกินข้าวด้วยกัน อันนี้นะครับเดี๋ยวกินข้าวกันอย่าฟ้าวเล่น <laughs> โอ้อันนี้ก็เล่นโทรศัพท์ก็แล้วก็เดียวนะปันเด็กน้อยเอารถไว้
เอาเขาก็ได้
เอาไม่แซ่มาดินะ ฟาดจากบ้านเนี่ย
อู้ดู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 โหดแท้วะ
สำนี้เด้อครับเด้อ
โหดแท้